สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 29 ของเดือนมกราคม 2564 นะคะ วันนี้ตอนช่วงเช้าประมาณสัก 11 โมงแล้วค่ะนะคะ เมื่อเช้าก็ดูดวงไป2ท่านนะคะ มาจากบ่อพลอย ก็ เป็นที่พอใจของทั้งสองนะคะ ทั้งสองท่านที่เป็นลูกค้า วันนี้พี่อ้อยก็เปลี่ยนชุดอันนั้นซึ่งเป็นชุดสีดำก็มาใส่ชุดนี้เพราะว่าตอนช่วงนี้ก็เริ่มจะร้อนแล้วค่ะพี่อ้อยก็ลาลาอยู่ที่บ้านไม่มีปัญหาอะไร ชีวิตคนเราอ่ะนะมันมีความหวังนะคะ มีความหวังด้วยกันทั้งนั้นค่ะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะ ทุกคนมีความหวัง อยากรวยทางรัฐ อยากรวย อยากได้ อยากดี อยากอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง คนเราน่ะมันยังติดอยู่หนึ่งสภาวะของกิเลส คือความ โลภความอยากนะ ถึงจะเรียนธรรมะมาขนาดไหน กิเลสก็ยังเกาะอยู่ มันเป็นเรื่องธรรมดานะ เพราะคนเรานั้นมีจิตสำนึก รักโลภโกรธหลง มันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ พี่อ้อยเองก็เหมือนกันก็อยากค่ะ อยากอะไรรู้ไหม อยู่ในภาวะคนจนนะ คนตกงาน งานการก็ไม่แน่นอน รายได้ก็ไม่แน่นอน พี่อ้อยจึงอยากจะได้ 7,000 ค่ะ ดูไปแล้วพวกเศรษฐีเขาคิดว่ามันเงินนิดเดียว มันเป็นเงินขอทานนะ มันเป็นเงินที่แบบไม่เอาก็ได้โธ่ รัฐบาลเขาแจกเหมือนคนขอทานนะ เหมือนหว่านอาหารให้ไก่อะนะ ใครจิกได้ก็จิก จิกไม่ได้ก็พ่ายแพ้ไปนะคะ คือลงแอปกระเป๋าตังอมแอป ลงแอปเราชนะอะไรประมาณนั้นนะคะ พี่อ้อยก็ทำไม่เป็นหรอกนะ ทำเป็นแต่ว่าทำไปแล้วก็ไม่ทันคนเขา ก็เลยอยากจะลองทำดูนะ วันนี้ ก็อยากจะฟังข่าวคราวก่อนว่า มันจะได้ไหม ถึงเขาจะให้เป็นอาทิตย์ละพันละพันมันก็ยังดีกว่านะคะ คนเราในภาวะที่เราไม่มีรายได้อะไรเกิดขึ้นมาแบบตายตัว เราก็อยากได้ทุกคน สงสารคนแก่คนเฒ่าที่เขาทำไม่เป็นนะ แอปอะไรไม่รู้จัก มือถือก็ไม่มีอะไรไม่มี ถ้าหากลูกเต้าเขาใส่ใจนะคะ เขาก็จะทำให้นี่คุณยายนี่คุณปู่นะ คุณน้าคุณลุงนะ ทำไม่เป็นหนูทำให้ แต่บางครอบครัวไม่ใส่ใจเลยนะคะ ทั้งที่เรียนจบปริญญานะคะ โอ้ยคุณยายนั่ง ตะบันหมาก คุณยายนั่งสารจักสาร คุณยายนั่งทำขนม หลังขดหลังแข็งแต่ไม่เคยถามสักนิดว่าคุณยายนะ เดี๋ยวหนูจะทำกระเป๋าตังค์ให้แบบนี้แบบนี้ ก็ไม่คิดจะช่วยในครอบครัว ก็มีเยอะแยะค่ะ ที่ปล่อยผ่านไปนะคะ ทั้งที่ลูกหลานก็ เรียนจบสูงๆ แต่ไม่ได้ใส่ใจคนในครอบครัวเลยนะคะ แต่พี่อ้อยก็มีเพื่อนดีนะคะ เขาก็พยายามที่จะเข้าให้ เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยนะ ได้เดือนละ 5,000 น่ะพี่อ้อยก็ได้มานะคะแต่ว่า คนละครึ่งนะคะพี่อ้อยทำไม่ทันก็ไม่ได้แต่คราวนี้พี่ไม่มีอะไรเลยเขาบอกว่าลองเข้าดูพี่ก็ให้ญาตินะให้ลูกหลานทำให้นะคะก็ยังจะฟังข่าวอยู่ว่าผ่านหรือไม่ผ่าน วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะคือพูดโดยทั่วๆไปนะคะพี่อ้อยก็พูดโดยทั่วๆไปว่า เรื่องราวของแต่ละคนเป็นอย่างไรนะคะชีวิตการดำเนินชีวิตของแต่ละคนเป็นอย่างไร นะคะทุกคนทำอะไรแล้วไม่เหมือนกันหรอกนะ ตอนช่วงบ่ายนี้ก็จะมีอีกค่ะ2ท่านนะคะโทรมาแล้วค่ะพี่อ้อยก็ไปไหนไม่ได้วันนี้ก็ยังจะต้องอยู่บ้านนะซึ่งจะไปลาลาที่ไหนก็ไม่ได้ นะปกติแล้วก็ออกไป ทานอาหารมั่ง เมาส์กระจายแถวเพื่อนฝูงบ้างนะวันไหนที่ไม่มีงานแต่ถ้ามีงานพี่อ้อยก็จะอยู่บ้านนะคะ มาดูคลิปของพี่อ้อยนะ ฟังแล้วก็มันไม่มีฉากที่น่าตื่นเต้นเร้าใจไม่ได้ทำอาหารที่กินแล้วมุมมามนะชอบอยากจะให้ใครกดไลค์กดแชร์นะอะไรต่างๆ นะบางคนก็ได้ยอดวิวเยอะค่ะเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน พี่อ้อยไม่ได้คิดอย่างนั้นนะคะนะ คือวันหนึ่งผ่านไปอ่ะหากเราไม่ทำคลิปเก็บเอาไว้นะคะเราจะไม่รู้เลยละในวันนั้นน่ะ เราทำอะไรบ้าง นะเราเจอใครบ้าง แต่พี่ทำคลิปมาก็เพื่อ memory เอาไว้นะคะ เก็บข้อมูลเอาไว้นะแล้วก็ไม่ได้ว่าหรือใส่ร้ายใครทั้งสิ้นนะคะ การดูดวงของแม่อ้อยก็แบบเรียบๆง่ายๆค่ะ ฟังแบบชาวบ้านเขาพูดกันเขาฟังกันนะคะ นะ ไม่ได้มาเน้นหนักในเรื่องการเกิดมันจะเกิดจริงๆอย่างงู้นอย่างนี้พี่อ้อยไม่เน้นหรอกค่ะนะคะ ฟังแล้วสบายใจ ฟังพี่อ้อยพูดแล้วสบายใจค่ะแล้วก็เก็บไปเป็นข้อคิดนะการที่ว่าพูดแล้วเตือนสิ่งใดนะมันเป็นข้อคิดก็เก็บเอาไว้พิจารณานะคะ จะคอยฟังข่าวนะคะเพราะว่าเราลงแอปกระเป๋าตังแอปเราชนะแล้วนะคะก็อยากจะ รอฟังข่าวดูนะคะ ก็อึดอัดใจหน่อยเหมือนกันละค่ะ แหมใส่เสื้อชุดตัวนี้อ่ะมันสบายจังเลยนะ เพราะว่ามันโล่งๆ แล้วก็อากาศร้อนด้วยตอนนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วค่ะเริ่มจะเที่ยงแล้วร้อนแล้วนะ ก็ สบายใจนะคะไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย ชีวิต ค่ะ ร้อนมากค่ะแดดร้อนมากเลย แดดร้อนค่ะนะคะ ออกไปนี่โอ้โหไม่ไหวร้อนมากเลยนะคะ อยู่บ้านนั่นแหละดีค่ะ เปิดแอร์เย็นฉ่ำสบายใจนะคะ วันนี้ขายน้ำหอมได้ไป2 ขวด <laughs> ก็นั่นแหละลูกค้ามานั่นแหละค่ะเขาก็ชอบใจก็ช่วยซื้อนะคะ ช่วยแม่หมอ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แม่หมอก็ยินดีแล้วก็ขอบคุณมากๆในการที่ว่าอุดหนุนนะคะ แล้วก็มีความเชื่อถือเชื่อมั่นนะ คนเรา ค่ะ โต๊ะทำงานค่ะ นี่ค่ะ โต๊ะทำงาน ค่ะ ทีวีข้างนอก บ้านพี่ไม่มีฉากวิวอะไรที่น่าตื่นเต้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นบ้านหลังเล็กๆ แล้วก็ไม่มีอะไรที่ จะตื่นเต้น ในบ้านนะคะ สบายๆ เรียบๆนะคะ นี่ค่ะ แสงเข้ามาทุกๆที่เลยค่ะ บ้านพี่เนี่ยแสงไม่ว่าข้างนอกไม่ว่าข้างในไม่ว่าหน้าต่างไหนเห็นไหม สว่าง เพราะบ้านพี่เหมือนบ้านแก้ผ้านะ มีกระจกเยอะ กระจกเยอะมากเลยค่ะนะ ทั่วเลย ทุกประตู แสงจะส่องสาดเข้ามาหมดนะ ใช้ผ้าม่านกั้นนะ เปิดแอร์มันก็โอเค คลายความร้อนได้บ้างเหมือนกัน นะ น้ำหอมก็ทำไปเรื่อยๆค่ะนะ มีคนซื้อก็ส่งให้ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็อยู่บ้านทำแต่น้อย ไม่ต้องไปอะไรนักหนาค่ะ พี่อ้อยพอใจในความเป็นอยู่ค่ะ แต่ละวันนะคะ 200 300 100เดียว บางวันไม่ได้เลย ไม่เป็นไร มันหมดความอยากแล้วค่ะ ชีวิตที่เหลือเนี่ย มันหมดความอยากจริงๆนะ อยากรวย อยากค่ะ แต่ก่อนเนี่ยใช่ มันยังมีไฟ แต่ตอนนี้ไฟมอดแล้ว ไม่อยากได้ ไม่อยากดี ไม่อยากอะไรทั้งสิ้นนะ เฉยๆ จนก็เคยจน รวยก็เคยรวย จนลงอีกแล้วค่ะ รวยขึ้นมาอีกแล้ว จนถาวรเลยตอนนี้ค่ะ จนแบบแย่ แต่ไม่เป็นไรนะ เราแก่แล้วอย่าไปฮึกเหิมอะไรที่มันควรจะหยุดหรือควรจะปล่อยวางนะ ไม่ควรอยากจนเกิน นะ อารมณ์ของเรามันจะสับสนนะ เราหยุดความอยากค่ะ หยุดคือตัวกำหนดนะคะ หยุดทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ หยุดทุกสิ่งทุกอย่างนั่นหมายความว่าหยุดอยากได้อยากดี ใครมีนู่นมีนี่ก็อยากจะอยากกับเขามั่ง มันไม่ใช่ค่ะนะคะ เราต้องควรคำนึงถึงว่าเราพอใจไหม ความเป็นอยู่ของเราเนี่ย เราดิ้นมาจน60กว่าปีมาแล้วเนี่ย เกือบจะ70แล้วค่ะ <laughs> มันไม่มีแรงจะไปหรอกค่ะนะหัวใจน่ะมันโบยบินนะหัวใจเรามันโบยบิน ยากค่ะ อุ้ยเขาทำนู่นทำนี่ทั้งที่เรามีความสามารถทำแต่แรงมันไม่มีค่ะ หมดแรงนะคะ กระดูกกระเดี่ยวเรารู้สึกขบเพาะไปหมดโอ้ยมันแย่ค่ะจะลุกก็โอยจะนั่งก็โอย นะ มันโอยไปหมดแล้วจะเอาอะไรล่ะ วิชาที่เรามีอยู่ถ่ายทอดให้คนอื่นเขาก็รับไม่ได้นะคะเพราะว่าคนเรานะการเป็นหมอดูเนี่ยนะมันต้องมี sixth sense นะคะ ต้องมี sixth sense ต้องมีความเฉลียวฉลาด ต้องแก้ปัญหาให้คนของเขาได้นะคะแต่แก้ให้รวยน่ะอย่ามาถามนะแก้ไม่ได้ค่ะหมอคนไหนก็แก้ไม่ได้นอกจากว่า ครรลองชีวิตเขาจะไป ประจวบเหมาะตรงอายุเท่าไหร่นะคะเราฝืนมันไม่ได้หรอกค่ะ ทุกคนอยากรวยอ่ะทุกวันนี้ถามว่าอยากรวยไหมอยากรวยทุกคนเลย แต่มันจะรวยได้ไหมทุกคน ไม่ได้ นะเหมือนคนไปหาหวยอ่ะ ไปหาไอ้เจ้าไข่เอ้ยสมัยเมื่อก่อนก็จะพ่อปากแดงอุ้ย เหมารถกันไปนะโอ้โหพญานาคอยู่ตรงนั้นตรงนี้ได้เลขเด็ดนู่นนี่นั่น ฉันว่านะฉันไม่ได้ดูถูกนะไม่ได้ว่าใคร คนเราต้องมีสตินะคะ เลข1ถึงเลข10เนี่ยนะคะเขามีให้แค่เนี้ย แล้วเราไปทำได้เป็นหมื่นเป็นล้านเป็นแสนเป็นพันล้านเป็นโอ้สารพัดก็เพราะว่าเลขแค่10ตัว ถ้าเราจะซื้อนะลอตเตอรี่หรือจะซื้อหวยหรืออะไรแล้วแต่นะเราลองวิเคราะห์ดูซิว่าอีเลข10ตัวเนี่ยเขามีมาให้แล้วก็เรารู้จักทุกคน ทำไมเราไม่ลองดูว่า ถ้าเรามีโชคนะซื้อเลขเดียวก็ถูก ถ้าเราไม่มีโชคอะซื้อให้เป็นตับเป็นปึ้งก็ไม่ถูก ก็อยากรวยกันทุกคนน่ะไปก็อยากจะรวยแต่กลับมามันรวยทุกคนไหมถามหน่อยถามแค่นี้ ไม่รวยทุกคนนะคะ ไม่รวยทุกคน คนที่ดวงดีเขาก็รวยในจังหวะนั้นจังหวะที่เขาไปเอาจังหวะที่เขาไปหาเลข ถ้าดวงมันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่มันไม่อาจจะรวยได้ในจังหวะนั้นนะคะนี่ต้องได้สติ นะ ไม่ว่ากันค่ะ แต่ว่าเราคิดว่าทำอะไรเนี่ยให้มันได้สติแล้วน่าจะดีกว่านะจะได้ไม่เสียเวลาจะได้ไม่หลงทางนะ เอาเหอะตามสบายนะ ใครที่ไปแล้วก็ฉันได้เทเลขนู้นเลขนี้กลับมาก็หงอยเหงานะ เหมือนกับโอ้โหตายแล้วไปแล้วไม่ได้แต่คนอื่นเขาได้นั่นคือจังหวะดวงของคนคนนั้นนะคะ นะมันไม่ได้กับเราไม่ได้กับเราอย่างทุกคนหรอกค่ะนะ พี่ถึงบอกว่าดูดวงนะดูได้พี่เป็นหมอดูแต่ว่าให้ข้อคิดนะ ดูดวงดูอย่างมีสติ ดูดวงอย่าเชื่อดวงอย่างงมงายนะ อย่าให้คนอื่นเขาผูกดวงของเราสิจนเดินเป๋ ในขณะที่เราเนี่ยนะอยากได้แต่เขาบอกว่าเราเนี่ยนะจะได้นู่นได้นี่นี่นั่น แต่ไม่ได้ พอไม่ได้ก็ผิดหวังใช่ไหม เราต้องดูจังหวะของเราด้วยโชคชะตาของเราเน่ะ เมื่อกราฟชีวิตมันขึ้นนะคะ จากวันเดือนปีเกิดเนี่ย กราฟชีวิตมันขึ้นสูงเนี่ยนะ เราทำยังไงก็ดีนะ